ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้แอป CapCut ตัดต่อ เพราะว่า แค่อยากจะลองใช้แอปอื่นตัดต่อดู เพราะฉะนั้นอาจจะมีลายน้ำก็ตามนั้นนะ
อีทำแบบนี้จะโอเคจริงๆงั้นเหรอ ยังโง่นะไปกันได้แล้ว <sighs> เป็นไปไม่ได้ นี่ข้าย้อนเวลากลับมาตอนอายุ10 ขวบจริงๆอย่างนั้นเหรอ หรือว่านี่มันเป็นแค่ความฝันกันแน่ แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงงั้นตอนนั้น เอ้ย ฮ่ายังไงก็ตาม ทำไมต้องเป็นเวลาแบบนี้ด้วยนะ อ่ะ ข้าจำได้แล้ว ข้าเคยถูกทิ้งที่นี่มาก่อน ฮะ ไม่ว่าอะไร ข้าก็ต้องรอดให้ได้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม เนื่องจากข้าไม่สามารถปล่อยอากาศให้หลุดมือไปอย่างเปล่าประโยชน์ได้หรอกนะ เฮ้ย อ่ะ ไม่มีทาง ข้าทำมันอย่างนั้นเหรอ ราวกับว่าเจ้าดูท่าจะไม่คิดว่าจะทำมันได้เลยนะ เจ้าคงไม่คิดว่าจะใช้สิ่งนั้นฟาดพวกมันหรอกใช่ไหม เจ้าดูท่าจะมีหนทางที่ดีกว่านี้ในการเอาชนะมันนะ หากเจ้าวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่เจ้าทำได้อะนะ ขอโทษนะคะ พระเจ้าช่วยอะไรเนี่ยดยุกวาแลนเขามาทำอะไรที่นี่ ข้าอยากขอให้ท่านช่วยเหลือข้ามากกว่านี้นะคะ ได้ข้าจะฟังในสิ่งที่เจ้าพูดก็แล้วกัน ได้โปรดพาข้าไปที่เคเลสคาวดอมทีค่ะ ข้าจะตอบแทนท่านให้ในภายหลังอย่างแน่นอนนะคะ ข้าหมดหวังที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นแล้วล่ะนะในตอนนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าท่านดยุกวาแลนที่สามารถใช้เวทมนต์ได้แล้วแล้วก็ปัญหาเดียวคือข่าวลือที่อยู่รอบตัวของเขา ฉันไปได้ยินข่าวลือว่าเขาไม่มีอะไรที่ไม่รู้เลยแล้วนะฉันก็ไปได้ยินข่าวลือมาเหมือนกันว่าเขาไม่มีวันแก่วันตายเลยล่ะ ส่วนข้าได้ยินมาว่าเขาใช้เวทมนต์ดำทำอย่างนั้น แต่การใช้มนต์ดำต้องใช้มนุษย์ในการสังเวย จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นถ้าเกิดมีคนมาแอบฟังพวกเราล่ะ ข้าสงสัยจริงๆว่าเขาเป็นคนยังไงกันแน่ ดึกขนาดนี้ข้าคิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าเลดี้น้อยแห่งเขาดอมจะออกมาเดินเล่นตามลำพังในป่าเวลาแบบนี้นะ นี่เจ้าพยายามจะกลับไปที่นั่น ไปที่บ้านที่ทิ้งเจ้าแล้วปล่อยให้เจ้าตายน่ะหรือ เขาดูออกอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนการเลี่ยงคำถามจะไม่ได้ผลนะข้ากลัวการกลับไปที่คฤหาสน์นั่นอย่างแน่นอน แต่ถ้าข้าหนีไป ไม่ค่ะ ข้าสัญญาว่าจะไม่วิ่งหนีอีกแล้ว การหนีมันไม่ได้แก้ปัญหาอะไร ข้าเดาว่านางน่าจะเกลียดการอ้อมค้อม เฮ้อ ท่านดยุกข้าจะช่วยเจ้าเอง จะจริงเหรอคะ แต่มีเงื่อนไข เงื่อนไขอะไรอย่างนั้นเหรอคะ ข้าไม่ได้ต้องการเงื่อนไขเป็นเงินทองหรอกนะ ดังนั้นช่วยเก็บเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนี้เป็นความลับให้ที ได้สิ ข้าจะรักษาสัญญา งั้นข้าจะพาเจ้าไปส่งที่นั่น ว้าว ข้าเคยได้ยินมาว่าเวทมนต์ teleport นั้นยากมาก เขานี่ช่างน่าทึ่งจริงๆ สิ่งนี้มันอันตราย ได้โปรดจับมือข้าไว้ด้วย ความรู้สึกแบบนี้มัน ท่านดยุกมีอะไรหรือเปล่าคะ เมื่อกี้สาบานได้ ไม่มีอะไร ไปกันเถอะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเดินทางได้เร็วขนาดนี้ เวทมนต์ของเขานี่เก่งสมคำล่ำลือจริงๆ ท่านดยุคนี่เก่งมากจริงๆเลยนะคะ ท่านดยุคคะ ข้าน่ารำคาญไปอย่างนั้นเหรอ ขอบคุณท่านมากท่านดยุคที่มาส่งข้า ข้ารู้จักที่นี่เพราะงั้นข้าจะไปต่อด้วยตัวเองค่ะ ข้าสร้างเส้นทางให้เจ้าแล้ว เนื่องจากมันเป็นไฟที่สร้างขึ้นจากเวทมนต์มันไม่ร้อนหรอกนะ ขอบคุณนะคะท่านนายก ข้าจะตอบแทนบุญคุณของท่านอย่างแน่นอน รู้สึกผิด เงียบแบบนี้ข้าเดาว่าไม่มีใครสังเกตเห็นว่าข้าหายไปแน่เลย ข้าควรจะรีบกลับห้องของข้าซะดีกว่า ท่านพ่อ อย่างน้อยข้าก็สามารถเทียบเคียงใบหน้าของตัวเองตอนอายุ 29 ของข้าได้ ข้าไม่ได้มีเครื่องหมายของตระกูลเคเลสแต่ข้าไม่รู้ว่าข้าจะถูกทิ้งอย่างง่ายดายเพียงเพราะข้าได้รับการปกป้องในฐานะลูกคนแรกของพระเจ้า ดังนั้นสำหรับเอลิเซียคอเลตจึงถูกลงโทษประหารชีวิตเจ้ามีข้อโต้แย้งใดๆหรือไม่เคาน์เคเลส ไม่มีขอรับ คราวนี้ข้าจะเปลี่ยนอนาคตไม่ว่าจะยังไงก็ตามข้าอยู่ตรงนั้น ฮะ คุณหนู เซซิน เจ้าจะทำให้ทุกคนตื่นนะ พูดเบาๆหน่อย ทำไมท่านถึงออกมาล่ะคะ มิสเอลลิ หรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับคุณหนูอย่างนั้นเหรอคะ ไม่ แต่ตอนนี้เจ้าช่วยเรียกลอเรียมาพบข้าหน่อยได้ไหม ข้ามีบางอย่างอยากจะพูด
อย่าพยายามแบกรับมันไว้อีกเลย นั่นเป็นหนทางที่จะอยู่รอดต่อไป
ข้าจำไม่ได้แล้วว่ากี่ครั้งแล้ว
ความทรงจำที่วุ่นวายและสับสนนั่น ไม่นะ ปล่อยข้านะ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ข้ารู้แน่นอนนั่นก็คือ ยิ่งพยายามดิ้นรนมากเท่าไหร่ก็เพื่อให้สามารถอยู่รอดได้ จะทำให้ได้รับความตายที่น่าอนาถมากขึ้นเข้าเท่านั้น มันไม่ใช่ความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่อะไร ท่านพ่อ
เจ้ามีข้อโต้แย้งใดๆเกี่ยวกับโทษประหารหรือไม่ ข้าไม่ขอรับ ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์เลยขอรับ
เขายอมรับโทษประหารชีวิตของข้าด้วยใบหน้าเย็นชาและไร้ซึ่งอารมณ์ วันนั้นเป็นวันเกิดปีที่ 22 ของข้า ท่านพ่อไม่รู้อะไรเลยอย่างนั้นหรือ เขาละทิ้งชีวิตของข้า แม้แต่ข้าตายเขาก็ยังคงดูเหมือนเช่นเดิม ข้าแปลกใจหรือไม่พอใจอะไรกันนะ ข้าแค่รู้สึกผิดกับคนที่ต้องมาตายก็เพราะข้า พอมองย้อนกลับไปตอนนั้น ข้าทำอะไรอยู่ หนึ่งในตัวละครที่มีชื่อเสียงของจักรวรรดิเออร์เคเลส ด้วยเกียรติยศและความมั่งคั่งอันยิ่งใหญ่นั้น หากมีเอกสารที่พิสูจน์ได้ว่าข้าเป็นบุตรสาวของเขา ข้าก็จะเป็นผู้นำของเทวสถาน แต่ในทางกันตรงกันข้าม หากข้าไม่สามารถพิสูจน์ได้ ข้าก็จะถูกมองว่าเป็นเด็กไร้บ้าน และ
ท่านแม่ที่เป็นที่รักของท่านพ่อมากกว่าชีวิตของเขานั้น ท่านล่วงลับไปและให้กำเนิดข้า ซึ่งเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดโดยเนื้อแท้ แต่ข้า เจ้าจะไปที่ไหนนะ เพียงแค่ไปที่นั่น
หยุดได้หรือยังน่ะ อลิเซีย ครีด ถึงตอนนี้ย้อนเวลากลับไปแล้ว29ครั้ง ท่านเป็นใคร แน่นอนว่าเจ้าจำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะ ข้าจะต้องอธิบายใหม่ตั้งแต่ต้นสินะ ข้าเลดเป็นตัวแทนของพระเจ้า ผู้ที่จะช่วยเจ้าย้อนเวลากลับไป แปลกมาก เท่าที่ข้ารู้เกี่ยวกับเอลิเซีย ครีดมันไม่ใช่แบบนี้นี่ ตอนอายุ14ปี ตอนอายุ3ปี ตอนอายุ15ปี ในที่สุดก็คืออายุ22ปี ทุกครั้งที่นางกลับมาที่นี่นางมักจะอารมณ์เสียมากและขอให้ข้าช่วยชีวิตนางเสมอ ทุกครั้งที่ปรากฏตัวหน้าก็จะเต็มไปด้วยน้ำตา นั่นก็เพียงพอแล้ว นี่คงเป็นครั้งสุดท้ายที่มันออกมาจากปากของเธอ ไม่ใช่ความทรงจำทั้งหมดหรือ จะไม่เป็นไรใช่ไหมนะ พระเจ้าที่รัก
ตามคำอธิบายของพระเจ้าแห่งทะเลสาบ ข้าต้องมีความสุขแล้วทุกอย่างก็จะจบลง ตั้ง29ครั้งแล้วข้าก็ยังทำไม่ได้
ไม่ ครั้งนี้ต้องแตกต่างออกไป
ขอบคุณค่ะพระเจ้าแห่งทะเลสาบ ข้ายังคงต้องเก็บความทรงจำของข้าไว้ จากนี้ไปข้าจะต้องพยายามพัฒนาความแข็งแกร่งของตัวเองแล้ว เวลานี้ข้าจะปกป้องคนที่ข้ารักอย่างแน่นอน
กลับมามีชีวิตอีกครั้งโดยที่ไม่บาดเจ็บงั้นเหรอ นั่น น้องสาวต่างมารดาขององค์จักรพรรดิภรรยาคนใหม่ของเขาครีด เซฟิเล เกรซ ลอสเทน ตกลงยังอยู่ดีงั้นเหรอ นี่เจ้าไม่สามารถจัดการเด็กอายุ10ปีได้อย่างนั้นเหรอ โปรดให้โอกาสข้าอีกครั้งด้วยเถอะเจ้าค่ะ เจ้าคิดว่าข้าไม่ให้โอกาสเจ้ามากนักงั้นเหรอ โอกาสที่จะฆ่าอลิเซีย ครีดน่ะ ข้าให้โอกาสเจ้าหลายต่อหลายครั้งแล้ว นั่นข้ารับใช้ในคฤหาสน์ด้านนอกไม่ได้ออกไปไหนแม้แต่วินาทีเดียวเพคะ ดังนั้นข้าจึงอยาก โปรดให้โอกาสข้าอีกสักครั้งเถอะเพคะ หุบปากซะ <laughs> ข้าคิดว่ามันจะจัดการง่ายกว่าถ้าเกิดว่านางอยู่ข้างนอก นางสารเลวคนนี้ช่างน่ารำคาญเหมือนแม่ของมันจริงๆเลย แต่ถ้านางหายไป เจอเมอร์ลูกสาวของข้าและข้าก็จะมีทุกอย่างเป็นของเรา ข้าจะดูแลนางในภายหลังกลับไปก่อนและฟังคำสั่งต่อไปของข้าอย่างไรก็ตาม คงจะดีกว่าถ้าใช้กลยุทธ์ที่ปลอดภัยกว่านี้แล้วนะ
เออ ยากมาก ข้าพยายามรักษาความสัมพันธ์ระหว่างข้ากับท่านพ่อในอดีต เพราะข้าไม่สามารถพบท่านได้โดยตรง ข้าจึงเลือกที่จะส่งจดหมายแทน แน่นอนว่าข้าไม่ได้รับการตอบกลับใดๆกลับมาเลย แต่นั่นก็เป็นเพียงวิธีเดียว ดังนั้นข้าจึงมักจะเขียนจดหมาย ท่านพ่อเป็นอย่างไรบ้างคะเมื่อเร็วๆนี้ ข้าอยากจะไปดื่มชากับท่านพ่อจังเลยค่ะ เช่นเดียวกันกับเด็กสาวคนอื่นๆ ถ้อยคำเหล่านี้ไม่สามารถสัมผัสหัวใจของเขาได้เลย ไม่สามารถเป็นเช่นนี้ได้นี่ ข้าต้องเขียนอะไรกันเพื่อให้เขาสนใจชีวิตของข้า ก่อนอื่นต้องมาเขียนเรื่องราวของข้าต่อไปด้วยวิธีแน่นอนและตรงไปตรงมา แม้ว่ามันจะดูไร้สาระก็ตาม ตราบใดที่ข้ายังสามารถทำได้ ข้าก็อยากจะลองทำดู
คะ เลดี้อลิ เลลี่
อลิเซีย ดูเหมือนเจ้าจะมีเช้าที่ดีนะ ว่าไหม ข้าขอเข้าไปสักครู่ได้หรือไม่ ท่านมาที่นี่เพื่ออะไรเหรอคะท่านแม่ ข้ามาเพราะอยากรู้อยากเห็น หรือข้าเข้ามาผิดที่กันนะ เกี่ยวกับเรื่องนั้นอย่าสั่นนะ แต่ข้าก็กลัว เจ้าดูไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นะ ดังนั้นข้าจะไปละ ข้าต้องการบอกเจ้าไว้อย่างหนึ่ง
ดูเหมือนว่าเจ้าจะออกไปข้างนอกตอนเช้าตรู่บ่อยขึ้น มันอันตรายนะ ดังนั้นหยุดทำอย่างนั้นซะ ข้าน่ะเป็นห่วงเจ้าเสมอนะ เหมือนกับแม่ ข้าบางทีอาจจะแค่ชั่วคราว ส่งข้ารับใช้ไปที่ประตูมากขึ้นด้วยเพื่อที่จะปกป้องเจ้า นี่ เห็นได้ชัดว่าเป็นการข่มขู่ เข้าใจใช่ไหม ค่ะ เฮ้อ มันหมายความว่าก่อนที่ข้าจะถูกฆ่า ข้าจะต้องอยู่ที่คฤหาสน์ใช่หรือไม่ <laughs> เกรซ ข้าจะไม่มีวันทำให้เจ้าพึงพอใจหรอกนะ เลดี้อลิ ท่านเกรซมาถึงที่คฤหาสน์หลังใหญ่แล้วเพคะ ท่านยังสบายดีหรือเปล่าเพคะ ใช่ ข้าสบายดีไม่ต้องกังวล แต่ก่อนอื่น เจ้าช่วยทำความสะอาดโต๊ะหน่อยได้ไหม ได้แน่นอนเพคะ เลลี่ เรื่องที่เจ้าเคยเล่าเกี่ยวกับท่านพ่อของข้าก่อนหน้านี้ เจ้าช่วยเล่าโดยละเอียดให้ข้าฟังหน่อยได้ไหมคะ